ละครสั้น FC เรื่อง เมียหลวงทวงคืน ตอนแรกนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า เราไม่ได้กลับบ้าน มาเกือบจะ10 ปีแล้วเหรอเนี่ย บ้านหลังนี้ ที่เราอยู่กับแม่ ตอนนี้แม่ของฉันเสียไปแล้ว ฉันเลยต้องกลับมา ขอโทษนะคะแม่ ที่หนูมาช้าไป ขอโทษจริงๆนะคะ ฉันทำผิดกับแม่หลายเรื่อง แม่คะ อันนี้บ้านของใครคะแม่ แม่คะ บ้านหลังนี้น่ะเหรอจ๊ะ เป็นบ้านของยายนะจ๊ะ ต่อไปนี้ บ้านหลังนี้ ก็จะเป็นบ้านของเรา จริงเหรอคะแม่ เราจะอยู่ที่นี่จริงๆเหรอคะ ดีใจจังเลยค่ะ หนูชอบบ้านหลังนี้นะคะ บ้านน่ารัก สวยด้วย ไปข้างในเถอะค่ะแม่ หนูอยากจะเห็นเต็มทีแล้ว ดูสิคะแม่ มีสนามหญ้า ดีจังเลย หนูจะได้เอาไว้วิ่งเล่น บ้านหลังนี้ แม่อยู่ตั้งแต่เด็กเหรอคะ ใช่จ้ะ บ้านหลังนี้ แม่อยู่ตั้งแต่เกิด แม่อยู่กับยาย คุณตาเสียไปนานแล้ว และตอนนี้ คุณยาย ก็ได้เสียแล้วเช่นกัน แม่คะ หนูคิดถึงวันเก่าๆ วันที่มีแม่กับหนู ช่วงเวลานั้น หนูมีความสุขมากๆเลยค่ะแม่ แม่ดีใจไหมคะ ที่หนูสอบติด เข้ามหาลัยได้นะคะแม่ ดีใจสิจ๊ะ ดีใจที่สุดเลย ลูกของแม่ สอบติดมหาลัย โอ้โห แบบนี้ ต้องเลี้ยงฉลองกันนะลูก เลี้ยงฉลอง แม่คะ หนูคิดถึงแม่นะคะ แม่ แม่ร้องไห้ทำไมคะเนี่ย แม่คิดถึงยายเหรอคะ ตอนนี้ ยายคงไปสวรรค์แล้ว และก็คงมองดูแม่อยู่นะคะ แม่อย่าร้องไห้ไปเลยนะคะ ขอโทษนะจ๊ะเอแคร์ ที่แม่อ่อนแอ แม่ขอโทษจริงๆ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูบ้านของคุณยายดีกว่า ว่าหนูจะชอบหรือเปล่า แต่แม่ ว่าเอแคร์ต้องชอบแน่ๆเลยป่ะ ดูสิตรงนี้ แม่จัดเองกับมือเลยนะ สวยไหมล่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ ดีจังเลยนะคะแม่หนูว่า ถ้ายายยังอยู่ หนูจะกอดยายให้หายคิดถึงเลยค่ะแม่ อุ๊ย ขอโทษนะคะแม่ หนูไม่น่าพูดถึงยายเลย แม่อย่าเสียใจนะคะ แม่ก็ต้องขอโทษเอแคร์ด้วยนะ ที่แม่ไม่ได้พาเอแคร์ มาหายาย ขอโทษจ้ะลูก มีเรื่องอะไรเหรอฮะ ถึงรีบหน้าตาตื่นมาขนาดนี้ ผมมีข่าวใหญ่มาบอกครับ คุณชายจะต้องดีใจมากแน่ๆคือว่า ผมเจอ คุณหนูบัวแล้วครับ คุณหนูบัว ผมเจอแล้ว
นายล้อฉันเล่นใช่ไหม ฉันให้นายตามหาตั้ง7 ปี นายยังหาไม่เจอ แต่วันนี้ นายหาเจอแล้วนั่นเหรอ บัว เธอหายไปไหนกันนะ ตั้ง7 ปี 7 ปี ที่ฉัน ตามหาเธอ เธอ คือรักแรกของฉัน
ดีใจจริงๆเลยนะบัว เราสอบติดมหาลัยเดียวกัน ต่อไป ฉันจะดูแลเธอเอง จริงสิ ที่ฉัน ขอเธอไปครั้งที่แล้ว เธอตอบตกลงไหม ฉัน ขอเป็นแฟนกับเธอ ได้ไหม บัว คือว่า ฉัน คือว่าอะไรเหรอ ถ้าเธอ ไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้ ฉันจะขอ พูดเองก็แล้วกัน เธอ จะเป็นแฟนฉัน ตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไป นะบัวนะ ขอร้องล่ะ นะบัว ถ้าเธอไม่พูด แสดงว่าเธอตกลงนะบัว
อะไรกันเนี่ย เธอชอบผู้ชายแบบนั้นหรอกเหรอ และสิ่งที่ฉันทำให้เธอตลอด เธอมองไม่เห็นหรือไง บัว เธอมองไม่เห็นจริงๆสินะ เฮ้ย เราจะถอดใจแบบนี้ ไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ เพราะฉันรักเธอนะบัว
เฮ้ย ทนเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่ได้ใช่ไหมะก็ฉันบอกแล้ว ว่าหญิงนั่นน่ะ มันไม่สนใจเธอหรอกน่า คนที่สนใจเธอมีแต่ฉันคนเดียวเท่านั้น เข้าใจไหม
แต่ฉันไม่ได้รักเธอ ขอตัวก่อน
เชอะทำเล่นตัวไปเถอะ ดูก็รู้ว่าอกหัก ดีเลย เฮ้ย อนาคต ฉันไม่ปล่อยนายไว้แน่ ฉันจะต้องเอานาย มาเป็นแฟนฉันให้ได้ คอยดูสิอีบัว ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้แกหรอกน่าคอยดูเถอะ ผู้ชายของแก จะต้องเป็นของฉัน
เฮ้ย ผ่านมา7 ปีแล้ว ฉันรออะไรอยู่ รออะไรกัน
เฮ้ย ไม่กล้าบอกเจ้านายเลย ว่าคุณหนูบัว มีลูกติดมาด้วย ถ้าคุณชายรู้ คุณชายก็คงจะเสียใจน่าดู เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ย